นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาอัดคลิปต่อครับนักเรียนอันเนื่องมาจากว่าครูสอนระเบียบการสมัครไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ครูก็สอนวิธีการหาการรับรองคุณวุฒิจากกพไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนน่าจะทำเป็นเนาะและก็การเตรียมเอกสารต่างๆสำหรับการสสมัครสอบสพฐมาตรา สามสิบแปด ค สอง ใช่ไหมครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะเป็นการสมัครตำแหน่งบุคลากรอื่นๆของสพฐซึ่งมีการบรรจุทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาค ดังนั้นแนะนำให้สอบครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ภาคกกพใครไม่มีภาคกกพก็สมัครได้ โอเคนะครับ แต่มันจะมีการเตรียมเอกสารที่ใช้ในการแนบ เช่นใบรับรองแพทย์ครูสอนไปแล้ว และก็เอกสารอื่นๆ รวมถึงการเตรียมเอกสารใบการรับรองจากกพซึ่งเราสามารถทำด้วยออนไลน์ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้อง ครูสอนไปครบทุกอย่างแล้วเนาะ ใครยังไม่ดูอย่าลืมไปดูสองคลิปที่แล้วก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปกรณีพิเศษ อาจจะมีนักเรียนหลายๆคนที่หาข้อมูลแล้วไม่เจอ แน่นอนหลายๆคนน่าจะเคยฟังครูสอน เวลาหาข้อมูลไม่เจอต้องทำอย่างไร ครูเคยสอนไปแล้ว แต่อันเนื่องมาจากว่านั่นก็หลายปีมาแล้ว หน้าตา interface ของสำนักงานกพหน้าตา interface ของการรับรองคุณวุฒิแบบอิเล็กทรอนิกส์มันเปลี่ยนไปแล้ว ครูก็เลยต้องมาอัปเดตคลิปนี้ อยากให้เรียนตั้งใจฟังคลิปนี้ครับ ใครที่หาข้อมูลไม่เจอ ใครที่หาการรับรองคุณวุฒิไม่เจอทำตามคลิปนี้ครับ คลิปนี้เป็นการเตรียมเอกสารคุณวุฒิจากกพเนาะ การรับรองนั่นเอง แต่หลายๆคนหาไม่เจอ ครูจะสอนวิธีการหาครับ ใช้ในการสมัครสอบมาตรา สามสิบแปด ค ใช่ไหมครับ ของสพฐเนาะ ซึ่งสมัครวันนี้เป็นวันแรก ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจหรอกครับ สมัครทันอยู่แล้วนะ สมัครวันแรกตอน แปดโมงครึ่ง ใครยังไม่เตรียมใบรับรองแพทย์ก็ไปเตรียมใบรับรองแพทย์ให้ครบครับ แล้วก็เตรียมเอกสารสำหรับแนบเนาะ สมัคร แปดโมงครึ่งนะครับ ไม่ต้องกังวล นักเรียนสมัครทันอยู่แล้ว มันเกิดเหตุการณ์ว่าหลายคนหาสถาบันตัวเองไม่เจอจะต้องทำอย่างไร เด็กปวช ปวส อาชีวศึกษาต้องค้นหาแบบไหนถูกไหมครับ เพราะว่ามันเกิดการค้นหาไม่เจอ หรือนักเรียนระดับปริญญา เช่นปริญญาตรีที่ใช้ในการสมัครใช่ไหมครับ ค้นหาไม่เจอต้องแก้ไขอย่างไร ในคลิปนี้ครูจะสอนทั้งหมดครับ หาสถาบันไม่เจอจะต้องทำอย่างไร หนูจบปวส จะต้องหาอย่างไรใช่ไหมครับ หรือระดับปริญญาค้นหาตัวเองไม่เจอต้องทำอย่างไร คลิปนี้เหมือนเดิมครับ จับมือพร้อมทำใช่ไหมครับ ครูจับมือพร้อมทำก็คือว่าครูไล่อย่างละเอียดนักเรียนทำตามครูก็จะทำได้ใช่ไหมครับ เราเรียกการรับรองแบบนี้ว่า e-accredit ใช่ไหมครับ การรับรองคุณวุฒิแบบอิเล็กทรอนิกส์จากกพนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกัน ทุกคนน่าจะรู้เนาะหลักการครับ ก็คือนักเรียนเข้ามาที่หน้าการรับรองคุณวุฒิ search ใน Google ได้ แล้วเข้ามาการรับรองคุณวุฒิก็จะ e-accredit ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะ ครูสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วอย่าลืมไปดูครับ นักเรียนทั่วๆไปทำได้อยู่แล้วเนาะ แต่มันเกิดปัญหาสำหรับใครที่ทำไม่ได้ต้องต้องต้องทำอย่างไรถูกไหมครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอก อ่ะ ผ่านมาตรงนี้เนาะ อย่างรวดเร็วครูจะพูดสั้นๆ เพราะว่าสอบไปแล้วเนาะกดตรงนี้ใช่ไหมครับ กดการรับรองคุณวุฒิเลื่อนลงมาใช่ไหม จากภาพนี้ใช่ไหมครับ หน้าจอนักเรียนเลื่อนลงมาจะพบกับหน้าจอนี้ ใช่ไหมครับ นักเรียนกดค้นหาการรับรองคุณวุฒิ คราวที่แล้วครูสอนให้นักเรียนกรอกอะไรบ้างใช่ไหมครับ คราวที่แล้วนักเรียนดูครับ ครูสอนให้นักเรียนกรอก สิ่งสำคัญคือ ย้อนไปดูคลิปที่แล้วด้วยเนาะกรอกตรงนี้ สมมุตินักเรียนปริญญาตรีใช่ไหมครับ กรอกมหาวิทยาลัย กรอกคณะ กรอก ชื่อปริญญาแล้วก็กรอกสาขาเนี่ย ถ้าเรียนถามครูว่าการกรอกครบดีไหม การกรอกครบอะครับดีกว่า ถ้าทำได้ใช่ไหมครับเรียนฟังครูดีๆนะ ดีกว่า เพราะว่ามันจะค้นหาตามที่เราต้องการใช่ไหมครับ มหาวิทยาลัยนักเรียนรู้อยู่แล้วครับ คณะนักเรียนรู้อยู่แล้วตัวเองคณะอะไรใช่ไหมชื่อปริญญาเนี่ยครับเอาจากใบปริญญาได้ ครูสอนไปในคราวที่แล้วแล้วเนาะ เอาจากใบปริญญาได้ ส่วนสาขาเนี่ยครับเอาจากใบเกรดก็คือใบทรานสคริปต์ใช่ปะเอาจากใบเกรดได้ มันก็จะมีข้อมูลครบ แล้วนักเรียนก็ใส่ให้มันครบใช่ไหมครับ อย่างนี้เนาะส่วนเลือกอันนี้ก็ไม่มีอะไรติ๊กทั้งเอกชนและรัฐบาลมันจะขึ้นมาหมดใช่ไหมครับ อืม ติ๊กหลักสูตรที่ออก หนังสือแล้วใช่ไหม หรือถ้านักเรียนฟังคำแนะนำครูนะครับเรียนถ้านักเรียนอยากให้มัน แคบลงนักเรียนก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับเลือก หลักสูตรของรัฐหลักสูตรของเอกชนก็ได้เหมือนกันมันจะทำให้แคบลงก็ลองค้นดูมันเจอแน่นอนโอเคไหมครับ สมมุตินักเรียนเลือกเสร็จมันก็จะมาหน้าจอนี้ใช่ไหม ถูกปะมันได้แค่อันเดียวเลยเพราะว่านักเรียน เลือกตรงแบบทุกอย่างใช่ไหมครับใส่ทุกอย่างมันก็จะมาอันเดียวแต่ถ้านักเรียนใส่ออกมาหลายอย่างก็ไม่เป็นไรก็เลือกที่ตรงกับเราใช่ไหมครับ และจากนั้นครูก็สอนให้กดตรงนี้กดลูกศรใช่ไหมมันจะมาหน้านี้ใช่ปะ แล้วนักเรียนแคปครับแคปหน้าจอตัดช็อตอะไรก็แล้วแต่ snapshot เอาเฉพาะตรงนี้ครับนักเรียนดูครับครูสอนได้หมดแล้วเนาะ มันจะเห็นผลการรับรองเห็นไหมครับเอาเอาแค่เนี้ย มันเป็นการรับรองแบบอิเล็กทรอนิกส์นักเรียนเอาแค่นี้แล้วจากนั้นนักเรียน Copy ถูกปะแคปอ่ะนักเรียนแคป แล้วเอาไปวางใน Microsoft Word วางใน Word ใช่ไหมแล้วนักเรียนปริ้นนึกออกใช่ไหมครับ ครูสอนไปแล้วแล้วนักเรียนปริ้นแล้วนักเรียนเซ็นสำเนาถูกต้อง เซ็นสำเนาครูสอนไปแล้วว่าเซ็นยังไงและก็สแกนก็ได้ไฟล์ออกมาแล้วเอาไว้แนบไฟล์จบเนาะแต่ประเด็นคือถ้านักเรียนหาไม่เจอต้องทำอย่างไรถ้านักเรียนหาไม่เจอนักเรียนต้องลดครับเขาเรียกว่าลด ความจำเพาะลงให้เหลือแค่นี้ครับนักเรียนตัดอันนี้ออกเห็นไหมครับ นี่ ไม่ใส่ นักเรียนไม่ใส่สาขา ไม่ต้องใส่ มันจะกว้างขึ้น ถูกปะไม่ใส่ แล้วนักเรียนก็เลือกตามเดิมครับ หลักสูตรของรัฐ หลักสูตรของเอกชนใช่ไหมหรือนักเรียนรู้ว่าตัวเองเป็นเอกชนอยู่แล้วก็เลือกเอกชนเลยก็ได้ครับ แล้วแต่เนี่ยเลือกได้หมดเลยครับตรงเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ เลือกจนกว่าจะเจอเนี่ยนักเรียนรู้อยู่แล้วล่ะเลือกจนกว่าจะเจอ แต่วิธีการเลือก default ใช่ไหมครับก็คือเลือกอันนี้ก่อนเนี่ยดูครูใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ระดับลงไป ที่เหลือก็ใส่เหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่เว้นอันสุดท้ายไว้ นี่ครูสอนเทคนิค เนี่ยนักเรียนจะหาเจอมากขึ้น แล้วก็กดค้นหาปั๊บกดคลิกเข้ามา มันจะพลึบเลย เห็นปะนักเรียนดูครับ เขาจะใบ้นักเรียนว่า การค้นหาแสดงแค่สิบ สิบรายการ ครูขอโทษ การค้นหาแสดงแค่ห้าสิบรายการ ดังนั้นนักเรียนจะต้องใช้คำที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น นั่นจึงเป็นคำแนะนำของครูว่า เวลานักเรียนเลือกอะครับ นักเรียนใส่สามอันเนี้ยโอเค แล้วก็แค่ไม่ใส่อันล่างก็พอ แต่อย่าเว้นเยอะเกินไป ถ้าเว้นเยอะเกินไปอาจจะค้นไม่เจอถูกไหมครับ มันแสดงแค่ห้าสิบรายการไงในเว็บไซต์อะแต่ถ้านักเรียนใส่ได้หมดแล้วเจอแบบครูเนี่ยครับใส่ได้หมดเนี่ยดีกว่านะอันเนี้ยดีกว่าดีสุดเลยใช่ไหมแต่ถ้าไม่เจอเนี่ยไม่เจอก็เริ่มตัดอันล่างออกครับ แบบนี้ ตัดอันล่างออกใช่ไหมเนี่ยตัดอันล่างออก อันล่างไม่ต้องเติม เพื่อให้เกิดการค้นหาที่กว้างขึ้นนักเรียนจะพบว่า โอ้แสดงเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ นักเรียนก็เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆจนเจอกับที่เป็นของนักเรียน สมมติครูเลื่อนไปเรื่อยแล้วครูเจอของครูที่อันที่เท่าไหร่ครับ สมมติครูเจอของครูอันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครูเจอของครูอันนี้เนี่ยตรงกับทรานสคริปต์ตรงกับใบเกรดของครูตรงกับการจบของครูครูเจออันนี้ใช่ไหมครูก็รู้แล้วครูอันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมครูอันที่ยี่สิบห้าปั๊บครูทำยังไงครับครูกดลูกศร กดลูกศรเสร็จ นักเรียนรู้จักคำนี้อยู่แล้วนะ capture ใช่ไหมนักเรียน capture หน้าผลการรับรองแล้วก็ลำดับที่นักเรียนอยู่ด้วยก็ได้ครับเอาทั้งหมดเนี้ยครับเห็นไหมทั้งหมดเนี้ยแล้วนักเรียนก็ทำเหมือนเดิมครับเอาไปเซ็นสำเนาถูกต้องแล้วสุดท้ายก็เอาไปสแกนใช่ไหมอย่าลืมเซ็นสำเนาถูกต้องก่อนนะย้ำเซ็นก่อนเซ็นสำเนาถูกต้องที่ครูสอนไว้แล้ววิธีการเซ็นมุมบนขวาลงวันที่ด้วยใช่ไหมแล้วก็สแกนก็ได้ไฟล์แล้วไฟล์เอาไปแนบถูกปะหลายๆคนกังวลปีนักเรียนไม่ต้องกังวลปีมากหรอกให้สังเกตครับไม่ว่าจะปีไหนมหาลัยเดิมอ่ะมันก็รับรองเหมือนเดิมแหละถ้าเป็นคณะของโรงเรียนเป็นสาขาของโรงเรียนนะครับโอเคปะตรงนี้ไม่ต้องกังวลคำแนะนำครูครับไม่ต้องกังวลคือนักเรียนได้ออกมานักเรียนเลือกปีที่มันใกล้ๆนักเรียนก็ได้ถ้ามันไม่มีก็เอาปีล่าสุดนั่นแหละที่มันได้ผลการรับรองมันเหมือนกันแหละทุกปีไปดูได้ครูไม่โกหกผลการรับรองเหมือนกันทุกปีก็เสร็จแล้วครูว่าระดับป.ตรีค่อนข้างหาง่ายไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนป.ตรีค่อนข้างโอเคผ่านโอเคนะเดี๋ยวถ้านักเรียนยังหาไม่เจออีกเดี๋ยวครูสอนครับใจเย็นๆถ้านักเรียนไม่สามารถหาค้นเจอด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หายังไงก็หาไม่เจอด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำไงครูจะสอนท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายคือการใช้หนังสือเวียน หนังสือเวียน เด็กปตรีมีใครหาไม่เจอไหมถ้าหาไม่เจอเลื่อนไปท้ายคลิปนิดนึงครับเดี๋ยวครูสอนไว้ที่ท้ายคลิปเลยเลื่อนไปดูได้เดี๋ยวครูจะสอนเด็กปวชปวส เด็กอาชีวะขั้นกลางก่อนใครเป็นปตรีแล้วหาตัวเองไม่เจอทำตามวิธีของครูให้เสร็จก่อนนะถ้ายังไม่เจอ เลื่อนไปดูท้ายคลิปครูจะสอนการหาหนังสือเวียนไปเอาจากหนังสือเวียนเลย วิธีการหาจากหนังสือเวียนนะครับเหนื่อยต้องเลื่อนดูแต่ก็ได้เหมือนกันโอเคไหมครับเดี๋ยวครูสอนไม้ตายสุดท้ายนะ แต่อันดับแรกใช้อิเล็กทรอนิกส์ก่อนอ่ะมาที่นักเรียนระดับปวชปวสทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะเด็กอาชีวะ เด็กอาชีวะเนี่ยบางทีหาสถาบันไม่เจอแน่นอนครับมันเยอะถูกไหมครับแล้วบางทีก็ไม่เจอข้อมูลถูกไหมครับแล้วการสอบระดับสพฐเขาให้ใช้ปวส ดังนั้นแต่ใครอยู่ปวชหมายถึงว่าเอาเอาคลิปนี้ไปใช้ในเรื่องอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับหลักการเดียวกันแต่ครูสอนปวสก่อนเนาะเพราะว่านักเรียนสอบสพฐเขารับในวุฒิปวส และครูจำไม่ผิดครับสบายมากนักเรียนไม่ต้องกังวลแค่จะเอาผลการรับรองเฉยๆรับปวสทุกสาขาดังนั้นไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ ขอแค่ได้ผลการรับรองมาเป็นอันใช้ได้ทำยังไงเด็กปวชปวสหลักการครับเหมือนเดิมดูครูครับเหมือนเดิมเห็นปะเหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่ตรงเนี้ยนักเรียนใส่ปวส แล้วนักเรียนเห็นเขาไหมหมายเหตุไหมครับเขาสอนชัดเจนมากหมายเหตุระดับปวชปวสไม่ต้องระบุสถานศึกษา ที่ใช้หลักสูตรอาชีวะใช่ป่ะเด็กอาชีวะนักเรียนเป็นอาชีวะเขาใบ้มาแล้วว่า ไม่ต้องระบุสถานศึกษาแสดงว่านักเรียนใส่ปวสปั๊บ ตรง สถา สถานศึกษาเนี่ยครับสถาบันการศึกษาเนี่ยไม่ต้องใส่ เว้นนักเรียนตรงนี้เว้น ครูเขียนนะไม่ต้องใส่เว้นไว้เว้น ว่างไว้ใช่ไหมสิ่งที่นักเรียนต้องใส่ใส่แค่นี้ครับดูครูตรงนี้ ชื่อปริญญาปริญญาบัตรประกาศนียบัตรใช่ไหมใส่ปวสประกาศนียบัตรชั้นสูง ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงก็คือจะตรงกับอันนี้ปะอันนี้กับอันนี้จะตรงกันนักเรียนใส่แค่นี้ อันอื่นยังไม่ต้องใส่ ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ เพราะนักเรียนเป็นเด็กอาชีวะมันจะมีการค้นแบบพิเศษแบบนี้เด็กอาชีวะไม่ต้องค้นสถานศึกษาให้นักเรียนใส่สองจุดนะดูครูนะใส่ตรงนี้อันที่หนึ่งแล้วก็ใส่อันที่สองพอแล้วกดค้นหา ถูกปะ พอนักเรียนกดค้นหาปั๊บจะมาหน้านี้เลยเห็นไหมครับ มันจะมาพลึบเลยเนี่ยเต็มไปหมดลองกดค้นหาก่อนแล้วถ้ายังไม่เจอเนี่ยมันเยอะเกินไปใช่ไหมนี่ยังไม่เจอนักเรียนอีกใส่เพิ่มเติมครับดูครู ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้เพิ่มเห็นไหมครับ ถ้ายังไม่เจอนะใส่หนึ่งใส่สองใส่สามใส่ไปเรื่อยๆนักเรียนดูครั้งแรกครูใส่แค่สองที่ใช่ปะ ถ้าไม่เจออีกครูใส่อีกเพราะว่าอะไร ดูตรงนี้ครับเขาใบ้มาแล้วการแสดงผลมันแสดงผลแค่ห้าสิบรายการบางทีมันอาจจะไม่เจอของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็เลยต้องใช้คำที่จำเพาะเจาะจงมากขึ้น นักเรียนดูครูไล่จำเพาะเจาะจง ครูเริ่มจากสองแถบ ปวส กับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ต่อมาครูเริ่มสามแถบ ปวส ประกาศนียบัตรชั้นสูง และก็ช่างก่อสร้าง นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะ นักเรียนจบอะไรก็ใส่ไปนะครับ สาขาที่นักเรียนจบ ดูที่ไหนอะดูที่ใบเกรดอะครับเนี่ยใบเกรดอะ ใบเกรดนักเรียนจะบอกนักเรียนจบสาขาไหนอยู่แล้วเนี่ย ใบเกรด ดูสาขาให้ดีนะ ใบเกรด ก็กรอกลงไป กรอกสามที่ แล้วกดค้นหา อ่ะต่อมา ถ้ายังไม่เจออีกใช่ไหมเนี่ยถ้ายังไม่เจอนักเรียนลองเลื่อนไปดูก่อนนะ ถ้ายังไม่เจอ ถ้ายังไม่เจอก็เพิ่มไม้ตายสุดท้ายสี่อัน ไม่มากกว่านี้ละหนึ่งสองสามสี่คราวนี้ครูใส่หนึ่งใส่วิทยาเขต นักเรียนดูนะ หน่วยงานกับวิทยาเขตนักเรียนดูให้ดีของนักเรียนเขาเขียนว่าอะไร สมมติครูหน่วยงานเนี้ย วิทยาเขตอุดม วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ถูกไหมครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั่นเองใช่ไหมแล้วครูก็อันที่สามประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ช่างก่อสร้าง คราวนี้ครูใส่เต็มแม็กซ์สี่อย่าง ก็ไม่เกินนี้ ก็ยังเว้นสถานศึกษาเหมือนเดิมเห็นปะเรียน เข้าใจไหมครับ มันจะ specific ลงมาเรื่อยๆ นักเรียนเริ่มนักเรียนฟังครูนะ เริ่มค้นหาจากสองตำแหน่งก่อน นักเรียนใส่สองที่กดเจอไหม ลองเลื่อนดูข้างล่างนะ เลื่อนดูเจอไหม ถ้าไม่เจอ ถ้าไม่เจอ เพิ่มเป็นสามอัน แล้วกดค้นหา แล้วเลื่อนลงมาดูข้างล่างเจอไหม แล้วถ้ายังไม่เจออีกใส่สี่อย่างตามครู แล้วกดค้นหาลองมาข้างล่างซิเจอไหมอ่ะสมมติอ้าวครูเจอแล้ว สมมติครูเจอแล้วนะ ของครูเป็นอันนี้นี่เอง ราชมงคลใช่ไหมครับ สมมติราชมงคลเอาอันที่สองแล้วกันนะ สมมติครูเป็นราชมงคลใช่ไหมครับ วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์เป็นสถาบันของรัฐ เป็นปวส เป็นช่างก่อสร้าง ถูกไหมแต่ของครูมีสายช่างอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างมันจะฟ้องจากใบเกรดนักเรียนครับ สมมติใบเกรดนักเรียนตรงเนี่ย หรือใบเกรดใบประกาศนียบัตรใช่ปะใบเกรดใบประกาศของเรียนนะครับ ประกาศนียบัตรเนาะ สมมติมันตรงกับอันนี้ นักเรียนก็รู้แล้วนักเรียนเป็นอันที่สองหรือมันตรงกับนักเรียนอันที่หนึ่งนักเรียนก็เลือกอันที่หนึ่งใช่ปะจากนั้นกดลูกศรครูสอนเคลียร์ไหมครับ กดลูกศร พอกดลูกศรปั๊บมันจะมาหน้านี้ นักเรียนเห็นหมายเลขสองนักเรียนไหมนักเรียนก็ capture หน้าที่สองของนักเรียนครับ ไม่ต้องสนใจพศหรอกนักเรียนหลายๆคนกังวลพศไม่ต้องกังวลครับเรียนถ้าอันนี้มันตรงอะครับเรียนมันก็รับรองไม่ว่าจะปีพศไหนก็ตรงกันครับกพรับรองตรงกันเสมอถูกไหมนักเรียนก็แคปหน้านี้ไป แล้วจากนั้นเอาไปวางบน Microsoft Word ใช่ไหมครับครูสอนไปแล้วเนาะแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นสำเนา วางบน Microsoft Word แล้วก็ เซ็นสำเนา พอเซ็นสำเนาเสร็จนักเรียนก็เป็นไงครับ สแกนเนาะ การเซ็นสำเนาเซ็นมุมบนขวานะครับ ระวังดีๆ สแกนก็ได้แล้ว เห็นไหมเสร็จแล้วเนาะ ต่อมาถ้าเด็กปวช ปวส หรือใครก็ตาม ไม่ว่านักเรียนเป็นเด็กอาชีวะ เขียนสั้นๆเนาะ อาชีวศึกษา หรือนักเรียนเป็นเด็กระดับปริญญา หากนักเรียนไม่สามารถค้นเจอได้ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์ไม่เจอ นักเรียนจะใช้ไม้ตายเรียก manual ระบบมือ <laughs> ระบบมือค้นหาหนังสือเวียน โอเคไหมครับ ทำยังไง อ่ะ มาดูครู เห็นหน้าจอหลักไหมครับ หน้าจอหลักก็เหมือนเดิมครับ หน้าจอที่เรียนค้นหา Accredit ถูกไหมครับ ให้นักเรียนเลื่อนลงมาข้างล่าง ปั๊บ ให้นักเรียนเจอคำถามตรงนี้ใช่ปะ คำถามที่พบบ่อย นักเรียนเห็นคำว่าที่นี่ไหมครับ นักเรียนกดที่นี่เลยครับ พอนักเรียนกดที่นี่ปุ๊บ นักเรียนเลื่อนลงมาเห็นปะ นักเรียนจะเจอเต็มไปหมดเลย เขาเรียกว่าหนังสือเวียน เนี่ย เอกสารหนังสือเวียนใช่ไหมครับ นักเรียนเป็นอันไหนอะ ถ้านักเรียนเรียนมหาลัยของรัฐ นักเรียนก็กดอันนี้ ถูกปะ ถ้านักเรียนเป็นของเอกชน นักเรียนก็กดอันนี้ ถูกไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็เลือกดาวน์โหลด นักเรียนก็เลือกดาวน์โหลดครับ จนกว่าจะเจอของเรียนนะ เนี่ยไล่ไปเนี่ยครับ ดาวน์โหลดเนี่ยนักเรียนกดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเนี่ย ไล่ไปจากอันบนไปอันล่างเลยนักเรียน กดดาวน์โหลดไปเรื่อย โอเคไหมครับ จนกว่าจะเจอนักเรียนฟังครูนะ จนกว่าจะเจอของนักเรียนครับ แต่อันดับแรกนักเรียนก็เลือกก่อนว่าตัวเองเป็นรัฐหรือเอกชน มันจะช่วยสกรีนถูกปะ จากนั้นนักเรียนไล่เลย ไล่ดาวน์โหลด ไล่ดาวน์โหลด ไม่ใช่ดาวน์โหลดอย่างเดียวนะ ไล่ดาวน์โหลดแล้วไล่ดูถูกไหมครับ นักเรียนจะพบกับของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ครูไล่ดาวน์โหลดมาอันนึง ไม่ต้องสนใจบีพศนักเรียนมารับรองเหมือนกัน ขอแค่เจอของเรา ครูสมมติครูไล่ดาวน์โหลดอันอันนึง ครูเจออาชีวะปั๊บ อ่า อาชีวะ ครูเจอปวสปั๊บ เห็นปะ อยู่หน้านี้ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ครูลองเลื่อนดู ปั๊บ อ๋อ หน้ายี่สิบสี่ คณะกรรมการอาชีวศึกษา สมมุติของครูเป็นช่างไฟฟ้า ครูเจอแล้ว ห้าสิบสอง ช่างไฟฟ้าใช่ปะ นักเรียนก็ดูซิว่าในประกาศนียบัตรของนักเรียนนะครับ ชื่อนี้หรือเปล่า ชื่อประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเป็นไฟฟ้าหรือเปล่า ถูกปะ ถ้าใช่ นักเรียนก็รู้แล้วล่ะว่ากพรับรองเป็นอันนี้ใช่ปะ สมมติครูเป็นอันนี้นะ ครูดูจากใบปริญญาแล้วครูรู้ว่าครูเป็นอันที่ห้าสอง โดยดูจากแค่นี้นะ ดูจากใบเกรด ดูจากใบปริญญา จากนั้นนักเรียนก็จะรู้ทันทีว่ากพรับรองเป็นอันนี้ใช่ปะ นักเรียนอ่ะก็ปริ้นหน้านี้เลย ไม่ใช่ปริ้นใช่ไหม แคปแคป แต่ของอันนี้มันเป็นหน้าเลยเนาะ นักเรียนปริ้นก็ได้ครับ ปริ้นที่มีหน้าของตัวเองอะครับ ปริ้นใช่ไหม ปริ้นที่มีหน้าของตัวเอง จากนั้นนักเรียนไฮไลท์นิดนึงครับ วงก็ได้นะ วงของเราไว้ เดี๋ยวสำนักงาน เดี๋ยวทางสพฐไม่เห็น นักเรียนปริ้นเสร็จ นักเรียนวง แล้วก็เซ็นสำเนา เซ็นสำเนามุมบนขวาใช่ปะ เซ็นสำเนา พอเซ็นสำเนาเสร็จทำอะไรไง ปริ้นเซ็นสำเนาจากนั้นสแกนนะครับนักเรียนก็ได้แล้วสแกนเอาไว้แนบ สแกนโดยใช้ Tiny Scanner ถูกปะเคลียร์บ้านเรียน ค้นหาจนเจอของตัวเองจากนั้น นักเรียนเจอหน้าของตัวเองปุ๊บปริ้นออกมาก่อนแล้ววงวงเลขก็ได้ครับสพฐจะได้รู้ว่าเราอันนี้ใช่ไหมแล้วจากนั้นนักเรียนเซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็สแกนจบ โอเคนะครับอ่ะสมมติครูเป็นมหาลัยบ้างครูมาที่จุฬาใช่ไหมจอทเนี่ยครับจุฬาจะรู้ว่าเป็นจุฬาก็เลื่อนดูจนเจอของจุฬาสมมติครูจบอันบนครูจบอันบนแล้วกันนะครูดูชื่อปุ๊บตรงกับใบเกรดตรงกับใบปริญญาของครูปั๊บปั๊บสองอันจบแล้วดูแค่สองอันนี้นะส่วนการรับรองเนี่ยมันเป็นการรับรองโดยกพถูกปะสมมติครูรู้แล้วครูเป็นอันที่หนึ่งครูก็วงอันที่หนึ่งวงปริ้นหน้าเรียนปริ้นก่อนแล้ววงแล้วก็ครูก็เซ็นสำเนาถูกต้องเซ็นสำเนาถูกต้องให้ถูกต้องที่บนมุมบนขวาแล้วก็ลงวันที่แล้วก็สแกนสแกนเฉพาะหน้านี้นะไม่ต้องเอาทุกหน้าสแกนจบแล้วครูสอนครบแล้วอ่ะเป็นไงเคลียร์ทุกอย่างยังสรุปคือนักเรียนทำตามของครูนักเรียนจะเจอแน่นอนสุดท้ายถ้าไม่เจอก็ใช้แมนนวลครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะสงสัยตรงไหนพิมพ์ถามครูได้ครับครูให้รายละเอียดไว้ครบถ้วนอย่างละเอียดสุดๆสงสัยตรงไหนนักเรียนถามครูได้เนาะนักเรียนดูไม้ตายอีกทีนึงครับถ้าไม้ตายคือมาเอาที่หนังสือเวียนใช่ปะหนังสือเวียนที่มหาลัยของรัฐหรือมหาลัยเอกชนก็ได้แล้วไล่โหลดนักเรียนไล่โหลดแล้วดูว่าของนักเรียนนะตรงกับชื่อปริญญาอะไรตรงสาขาอะไรโดยเทียบกับใบเกรดใช่ปะเทียบกับใบเกรดเทียบกับใบเกรดเทียบกับใบปริญญานักเรียนก็จะรู้ว่าตัวเองตรงอันไหนพอตรงอันไหนปุ๊บก็ปริ้นหน้านั้นมาเฉพาะหน้าเดียวนะปริ้นหน้านั้นออกมาแล้ววงว่านักเรียนอะตรงอันไหนใช่ปะแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องสแกนจบไม่ว่าจะเป็นปวชปวสหรือว่าปริญญาก็ตามแต่ก่อนอื่นให้นักเรียนค้นด้วยระบบดิจิตอลก่อนเนาะครูเขียนสั้นๆขำๆให้นักเรียนค้นด้วยระบบดิจิตอลก่อนถูกปะก็คือ e-credit นี่แหละ e x e x credit ถูกปะใช้ระบบนี้ก่อนแล้วแคปออกมาแต่ถ้านักเรียนไม่เจอนักเรียนใช้ไม้ตายสุดท้ายก็คือหนังสือเวียนเนาะปริ้นจากหนังสือเวียนหนังสือเวียนเนี่ยมีมหาลัยตัวเองแน่นอนครูการันตีมีชัวร์แค่นักเรียนต้องไล่ดูนะครับแล้วก็ปริ้นออกมาหน้าจอที่มีของเราแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องครับเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะเอาไว้แนบไม่ใช่ต้องปริ้นทั้งหมดนะครับครูอธิบายไว้แล้วเนาะเคลียร์แล้วสงสัยตรงไหนพิมพ์ถามที่ใต้คอมเมนต์